Run.
ดูอากาศให้ร้อนๆเนี่ย เนี่ยมึงดูอากาศให้ร้อนๆเนี่ย เธอ
ขวัญ กูว่าผู้กำกับ มึงตบก็ไม่ให้แบบไม่ให้เกียรติกูเลยอะ
เยี่ยมเยี่ยมเร็วๆกูร้อนเร็ว
มึงโดนกูแน่ไอ้ขวัญเดี๋ยวก่อน สัตว์เลยเล่นตะหมกปิวเลยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยว เอายังครับ
โอ้โห
ขอโทษ แนะนำตัวเองเนี่ยแนะนำตัวเองสิแนะนำตัวเองเนี่ยอะไรอะไร อะไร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  มึงจะขอตังค์เขาเหรอ
ฮะ
มึงจะขอตังค์พี่โบเหรอ
ฝากอย่าฝากเนื้อฝากตัวฝากใจพี่โบเขา
ฮะมานี่มานี่ ดูสารลูกดูสารลูกตัวเองด้วย ดูสารลูกดูสารลูกตัวเองด้วย ผม ไปแป้ง
ไม่
ไป
อะไรติดหัวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเอ้ยผมไม่ดีผมจับตรงมา
จอน
จับตรงนิดนึง
มึงมานี่มึงให้เกียรติกูมั่งนะ
ปาดไปปาดไปปาดนิดนึงไปปาดไปปาดนิดนึงมานี่ดิมานี่ดิ มึงนอนอยู่มึงเล่นแป้งทำไมมึงเล่นทำไมแป้งเนี่ยแป้งราคาเท่าไหร่กูซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
กูยังไม่รู้เหี้ยอะไรกับเหี้ยมึงเลยเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ ทีหลังก็เล่นแป้งเฮียแม่เฮ้ยกูว่ามัน มันยังไม่ตายมึงไปแจ้งเพื่อนว่าตายเหรอมีสตินิดนึงนะ
โอ้ยเหี้ยบันไลแล้ว
มีสตินิดนึงนะคนอย่างมึงอะ เฮียไปด่าเพื่อน กูจะหลับจะนอนไม่ได้หลับ
โอ้ย
หนูไปหนูนะโดนหนู โดนหู โอ้
โอ้
ยไม่สามสองสองสาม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 
ฮะ พี่
เอามือออกดิมือออกดิมือออกมือออก
ปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บกวนหนักกับกูอีก
ไม่ได้ วิธีตีตีอย่างงี้ตีอย่างงี้วิธีตีวิธีตี
นี่ไงไม่อ่านเลยดู
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่โดน วิธีตีตีอย่างงี้ครับผม